วันนี้พี่ไบค์จะมารีวิวตุ๊กตาบลายธ์นี่ ว้าว เป็นตุ๊กตาบลายธ์ Alice in Wonderland รุ่น Dark Rabbit Hole น้องๆ คนไหนอยากจะให้พี่แกะนะครับ ก็กดไลค์กันเยอะๆก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันไปพร้อมๆกัน
ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel PONYTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม ตอนแรกจะมาแบบ จริงจังนะพี่โกวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
<laughs> รู้สึก
หาเสียงเหรอ
รู้สึกจะหาเสียง <laughs> โอ๊ย ด่าเซ่ นี่นะฮะเอ้ยถ้าพี่ไบค์เป็นพรรคพี่จะเป็นพรรคอะไรพี่โก
พักอะไร
พรรค พรรคนี้มีพิรุธอีกแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> เป็นพรรคอะไรดีน้องๆน้องอ้อเอางี้ดีกว่า ให้น้องๆคอมเมนต์ด้านล่างดีกว่าว่า ถ้าพี่ไบค์เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสสเหรอ
เป็นผู้สมัคร
เป็นผู้สมัครนะฮะเลือกตั้งพี่ไบค์จะอยู่พรรคอะไรดีนะพักไปนอนก่อน พักแป๊บหนึ่งพักเดี๋ยว <laughs> พักอะไรดีคอมเมนต์บอกด้านล่างเลย วันนี้นะฮะตัวที่พี่ไบค์จะมารีวิวให้น้องๆดูกันนะครับคือตุ๊กตาบลายธ์รุ่นนี้เลย Dark Rabbit Hole ซึ่งจะบอกว่าเป็นตุ๊กตาบลายธ์รุ่นที่ตอนนี้หายากมากๆเหมือนกันพี่โกราคาเกินหมื่นแล้ว
โอ้
หายากมากนะครับ อาจจะเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนรุ่น Her Majesty ใช่ไหมแล้วก็ตัวมิดดี้ที่เป็นกระต่าย
ครับ
White Rabbit นะครับก็คือจะเป็นตัวอลิสแล้วก็ถ้าเกิดว่ามี
อืม
สองตัวนั้นก็คือเอามาวางคู่กันก็จะเป็นกระต่ายอลิสแล้วก็ตัวราชินีแดงนั่นเองนะฮะเขาจะขาดอะไรอ่ะ ขาด Mad Hatter หรือ Mad Hatter มีแล้ว
ไม่รู้สิ
ไม่รู้ใช่ พี่ไบไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าตัวอลิสเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่น่ารักมากๆเลย แกะเลยได้ไหมอ่ะ
แกะเลยครับ
อ่ะก่อนแกะให้ดูกล่องก่อนปะ
ได้ครับ
อ่า อันนี้นะฮะจะเป็นบลายปี สองพันสิบห้า
ครับผม
นะครับก็คือเขาจะเป็นรูปแบบว่ารูปเหมือนไพ่อย่างเงี้ย มีแบบว่าดอกจิกหัวใจนู่นนี่นั่นของของไพ่นะครับ แล้วก็จะมีรูปกระต่ายกับรูปนาฬิกานี่ไง คือ Dark Rabbit Hole ก็คือเขาเรียกว่าหลุมดำกระต่าย <laughs> Dark Rabbit Hole ก็คือหลุมกระต่ายอะหลุมกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าแต่ว่าอลิสรุ่นนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นสีแบบ
ใช่ที่อลิสตกลงไป
fade สีลงมาเป็นสีซีเปียพี่โกก็คือใช้
ก็คือ drop สีลงมานิดนึง
ใช่ก็คือไม่ไม่ก็คือแบบบิดสีเลย
เป็นแบบโทนขาวดำทิวเอ้ยทิว
ใช้เป็นซีเปียใช่เป็นขาวดำแดง
ขาวดำเทาอะไร
ขาวดำทิว <laughs> ขาวดำเทาแล้วก็มีสีแดงด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับรับรับชรึบฟรึบฟรึบแกะออกมาแล้วอ้อนี่พี่ไบค์จะมาสอนคำศัพท์ง่ายๆคำหนึ่งนะครับ
อ่า
เจ็ดเลขเจ็ดใช่ไหมแล้วก็มีคำว่าไซตัวนี้นะฮะซาอิตัวนี้ แปลว่าปีนะฮะก็คือว่าเหมาะสำหรับเด็กเจ็ดขวบขึ้นไปพี่โข
ครับผม
แสดงว่าตุ๊กตาบายเหมาะกับเด็กเจ็ดขวบขึ้นไป <laughs> แต่ว่ามีน้องๆหลายคนก็อายุยังไม่ถึงเจ็ดขวบก็เล่นก็มีใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องเชอแตม <laughs> อ่ะ ฮัลโหล เอ๊ะหรือเชอแตมเจ็ดขวบแล้ว
ยัง
ยังใช่ไหม
ใช่
เจ็ดขวบแล้วหรือเปล่ายังยังแหละยังยัง
ยัง
<laughs> นี่แกะออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะน้องๆก็คือจะเป็น ฉากข้างในจะเป็นสีดำเนาะลายไพ่นะครับแล้วก็เขาบล็อกมาแบบนี้เลยและที่สำคัญ
คือ
stand มีสีทองด้วย
ว้าว
นี่ไง stand เป็นสีดำนะครับแล้วก็มีสีทองพวกที่เป็นสีทองก็คือจะเป็นพวกรุ่นพิเศษนะครับเท่านั้นถึงจะตัวเสาเป็นสีทองเหมือนคุณยูโกะไง
อืมก็คือไม่เป็น
อ่า
limited exclusive ก็
ใช
เขาเรียกอะไรนะ
่
ซี ดับเบิลยู ซี เหรอ
ใช่ประมาณนั้นอ่ะงั้นเดี๋ยวเราแกะกันเลยเนาะ
ได้ครับ
อ่าแกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเขาก็จะมีที่บล็อกผมมาใช่ไหมเราก็ทำการดึงออกได้เลยนะครับตรงนี้ก็ได้ก็ดึงออกเนาะพี่กดเนาะ
ครับผม
ครับดึงออกไปเลยฟลุปนะ จริงๆอ่ะก่อนจะเล่นอะไรเลยอ่ะพี่ใบแนะนำให้ทำการสางผมก่อนเพราะว่าตุ๊กตาบลายที่เป็นกล่องอ่ะเขาจะแบบพันมาเนาะพี่โกเนาะคือจะม้วนๆมาแบบเนี้ยคือเราเราต้องแบบว่าคลี่ผมออกมาก่อนแล้วก็มันจะมีพวกช่อที่เป็นแบบ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะช่อที่เป็นปมอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้เราสางแบบค่อยๆสางอะครับอย่างนี้นะเราจะใช้หวีเหล็กนะครับแล้วก็จับมาทีละช่อแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วก็หวีจากส่วนปลายก่อนหรือใครมี
เป็นปม
Magic Spray นะครับก็ใช้ Magic Spray ได้แต่ว่าจะบอกว่าผมรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะนิ่มมากเนาะ
นิ่มดูดูจากสี
โอ้ยหวีง่ายมากไม่ต้องใช้สเปรย์เลยอันเนี้ยพี่โก
ครับ
อ่ะอาจจะมีร่วงมาบ้างเล็กน้อยนะครับที่ร่วงเนี่ยก็คือเนื่องจากว่ามันจะมีพวกผมบางช่อนะครับที่เขาจิ้มไปแล้วเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดลงไปบนหัวนะครับก็เลย
ครับ
ต้องให้สางออกมาก่อนนะฮะจะได้เล่นได้แบบง่ายๆเนาะแต่จะบอกว่าผมหวีง่ายมากพี่โก
ครับ
เนี่ยดูดิ นี่สวยมาก
ส่วนรอยที่หักเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่ใช้เวลานะคะก็ก็คลี่ๆเขาออกมาหน่อย
ก็คือปล่อยให้เขาทิ้งตัวเอง
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาจะทิ้งตัวแบบตรงสวยเองเลยนะ อืมคือฉีดสเปรย์ไว้นิดนึงเนาะนี่เขาจะมีแบบว่าที่กันมาด้วยนะครับกันสีเสื้อตกนะครับจะเป็นพลาสติกนะครับกันมาแต่ว่าพี่ไบร์ทไม่อยากแกะออกกับพี่โกเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวตรงสีแดงเนี่ยมันอาจจะตกใส่อ่ะเตือนตรงนี้เลยไม่ว่าจะเป็นบลาย
ได้ครับ
original หรือว่าเป็นบลาย reject นะถ้าเป็นชุดสีแจ๋นๆหรือชุดสีดำๆเล่นเสร็จปุ๊บ แกะออก
ไม่งั้นจะตก
ถุงนงถุงน่องที่ดำๆอย่างเงี้ยสีตกลงที่ตัวเลยแล้วแก้ไม่ได้ด้วยต้องซื้อตัวใหม่
ใช่ครับ
คือต้องซื้อแบบ body ใหม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
ก็เสียตังค์ไปอีกนะครับนี่อุ้ยเขาดีมากเลยพี่โกเห็นไหมเขากันมาหมดเลยที่ขาเขาก็กันมาด้วยนะครับแบบนี้อ่าอ๋อนี่มีจุดสังเกตตรงนี้เห็นไหมบางคนบอกว่าอุ้ยมันเป็นตำหนิหรือเปล่าเปล่านะครับคือตรงนี้เขาจะเป็นรอยเขาเรียกรอยอ่ารูอากาศนะครับเพราะว่ามันจะมีลวดอยู่ด้านในทีเนี้ยเวลาเขาแบบดัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้มันมีอากาศมันจะได้ไม่หักไงของข้างในอ่ะ
ใช่ อ
อ่าไอตัวเดือยข้างในมันจะได้ไม่หักนะครับไม่ได้เป็นตำหนินะครับบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนี่หน้าสวยม
ืม
กนะครับ เป็นผิวแบบผิวแบบไม่ขาวมากพี่โก
ครับ
แล้วก็เขา blush eye shadow นะครับ สี สีออกดำๆเทาๆ
ครับ
แล้วก็ blush on จะเป็นสีชมพูนะครับ แล้วปากเป็นสีชมพูเหมือนกันเนาะ
ผมเป็นสีอะไรอ่ะ
ผมเป็นสีเทา คือผมเหมือนตัวสเตลล่าที่เป็น exclusive เลยพี่โก
ครับ
สวยมาก ชอบมากเลยอะนี่แล้วก็ถ้าเกิดแต่งตัวให้เต็มใช่ไหม เขาก็จะมีถุงน่อง มาเราใส่กัน จะเรียกว่าถุงน่องหรือถุงเท้าดีอะ
ถุงน่องนะเพราะสูง
เอาเหรอ โอ้จะใส่ยากไว้ไม่ใส่แล้วกันนะ ใส่รองเท้าเลยดีกว่า รองเท้าจะเป็นคัตชูสีแดงนะครับ แต่ที่พี่ไบร์ทชอบมากก็คือว่าตรงคัตชูอะตรงปลายของรองเท้าอะนี่เขามีรูปหัวใจด้วย
พี่ใบใส่ผิดข้างหรือเปล่า
เอาเหรอ ใช่พี่ใส่ผิดข้าง อ่ะสลับใหม่สลับใหม่ฟรึบนี่เขามีรูปหัวใจอยู่ด้วยพี่โกสวยไหม
ครับสวยมาก
อ่าสวยมากแล้วก็เป็นรองเท้าส้นส้นแบบว่ามีส้น
มีส้นอ่า
อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่คาดผมนะครับ เป็นสีแดงนี่ คือเขาจะเน้นเป็นลายที่เป็นเขาเรียกว่าลายไพ่นะครับอุ้ยจริงๆที่คาดผมแบบนี้เพชรก็มีสีดำนี่นะ
ใช่
หาไม่เจอไม่งั้นเอามาใส่รีวิวเลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าลายไพ่นะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าลูกไม้สีดำนะครับ อยู่ด้วย ส่วนตัวชุดโอ้โหเขาลงรายละเอียดดีมาก ก็คือจะเป็นลายเดียวกับโบเลยพี่โก
ครับ
แต่ว่าเขาจะมีซ่อนเป็นลูกกุญแจก็คือว่าอลิสเนี่ยเขาต้องใช้กุญแจเพื่อที่จะเปิดประตูเข้าไปใน Alice in Wonderland ใช่ไหมไอใน Wonderland นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบว่าชุด maid ก็คือชุดเนี่ยจะเป็นชุดแบบอลิสเลยเพียงแต่ว่าเปลี่ยนให้สีเนี่ยจะเป็นสีขาวดำแล้วก็แดงนะครับ
เปลี่ยนสี
แล้วก็ที่กระโปรงเนี่ยเขาก็จะ paint เป็นลายไพ่ต่างๆ มีมาการองด้วย นี่เห็นไหมเป็นมาการองเป็นถ้วยน้ำชานะคะ เป็นแบบว่า
เป็นหมวก
เป็นสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยของของตัว Alice in Wonderland อะไรอย่างเงี้ย
วันเดอร์แลนด์อ่า
แล้วก็คือตัวชุดเนี่ยเขาปักเป็นหมุดนะครับ เป็นสีทองสวยมาก
เห็นข้างหลังมันมีโบใหญ่
ใช่ ข้างหลังมีโบใหญ่ๆสีดำนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นชิ้นแยกนะครับ
ๆก็คือเป็นผ้ากันเปื้อนแยก
ใช่ น่าจะถอดได้นะ ใช่
เราแอบเห็น
อะไรอ่ะ
ที่หูเขา
ใช่ที่หูเขา ที่หูเขามีต่างหูด้วยพี่โก เป็นว้าวต่างหูรูปหัวใจสีทอง สวยมาก น้องๆบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะอ่าใส่ตุ้มหูให้น้องบายนะ ก็ซื้อที่มันเป็นแบบว่าต่างหูยี่สิบบาทอะที่เป็นแบบเป็นเหล็กงอๆอย่างเงี้ยได้เหมือนกันใช่นะครับ
เป็นตะขอ
แต่ว่าต้องดูที่บายของตัวเองก่อนนะ ว่ามีต่างหูหรือเปล่าว่ามีรูรูหูหรือเปล่าถ้าเป็น reject เนี่ยส่วนใหญ่มีทุกวันเนาะแต่ถ้าเป็น
ว่ามีรูเจาะหรือเปล่า ครับ
original ต้องมีแค่บางรุ่นเท่านั้นนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น exclusive อะไรเงี้ยถึงจะมีต่างหูนะ
และ
และ
ที่สำคัญที่เรายังไม่ให้น้องๆได้ดูกัน
อะไร อะไรอะ
ลืมหรือเปล่า
อะไรอะ
สีตา
ใช่เดี๋ยว มียังพูดถึงชุดไม่จบเลยพี่โกข้าม
<laughs>
นี่ มีกางเกงด้วยซับในนะครับ
ซับในเหรอ
นี่เพราะต้องมีซับในกันโป๊เพราะว่าอลิสเขาจะต้องกระโดดลงหลุมใช่ไหมกระโดดลงหลุมกระต่ายไงก็ต้องแบบวู้ลงไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวแบบกระโปรงเปิดเดี๋ยวอืมเดี๋ยวตกใจ <laughs> อ่ะมาดูภูลิงกันหาภูลิงก่อนโอ้ยผมเยอะมาก แต่ว่าพวกผมตรงอ่ะมันจะผมน้อยกว่าพวกผมลอน
ครับ
อ่ะอ่ะภูลิงเป็นแบบปกตินะครับแบบนี้นะครับวิธีการดึงให้ช้อนที่หัวไว้แล้วดึงไปด้านหลังนะครับไปด้านหลังแบบนี้ไม่ใช่ดึงลงล่างแบบนี้นะครับดึงไปด้านหลังแบบนี้อ่ะสีแรกที่เราเห็นนะครับจะเป็นตาสีเขียวพิเศษนะครับก็คือเหมือนจะเป็น dark dark green เนาะ เป็นสีเขียวเข้ม
ครับ
ซึ่งตัวนี้ไม่มีใน Classic Eye พี่โกเป็นตาสีพิเศษของรุ่นนี้เท่านั้นอ่าตาสีต่อมาว้าวเป็นแบบว่า light blue พี่โก
สวยมาก
อุ้ยก็ไม่ light blue มากนะเป็นแบบเป็นแบบ blue อะแต่แบบสีสวยมากเป็นสีตาพิเศษเหมือนกันนะครับไม่ใช่สีตาปกติ อ่ะต่อมา สีส้มอันนี้เป็น
ส้ม
Classic Eye ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าส้ม Classic Eye นะครับแล้วก็ ชมพูอันนี้ก็เป็น Classic Eye เหมือนกันเท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยมีสีตาพิเศษสองสีด้วยกันก็คือ dark green กับสี blue สีฟ้านั่นเองนะครับ
แต่ว่าเสียงนี่คือแบบว่า กริปกริปเลยอะ
อะไรนะ
เสียงในการดึงอะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นรุ่นปีใหม่ๆแล้วพี่โกก็คือว่าตัวนี้จะเป็นแบบสามน็อตนี่ไง
อืม
นี่เขาจะเป็นแบบว่าน้องบลายแบบสามน็อตแล้วนะครับก็คือว่าถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนกะโหลกอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนง่ายเลยนะครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนตาเนี่ยเขาก็คือจะดังแบบ ดูหน้าก็รู้ว่าฟิน <laughs> แต่ว่าน่ารักมากนะครับแบบเปลี่ยนตาแบบเบาพอๆกับแบบมิกุเลยเนาะ
ใช่
อืมนะครับแต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกหายากแล้วแล้วตัวเนี้ยก็คือว่าที่เป็น Her Majesty ใช่ไหมก็หายากแล้วก็ที่เป็นคู่กันที่เป็นมิดดี้ก็หายากเหมือนกันพี่โก
ครับ เดี๋ยวนะ Majesty เนี่ย
อืม
เป็นมิสเอป่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็น Exclusive
เป็น Exclusive เหมือนกัน
ใช่ตัวนี้เป็น
อลิสออกมาก่อน
ใช่อันนี้ก็น่าจะเป็น Exclusive นะพี่ใบว่า ไม่มั่นใจอ่ะอันนี้ไม่มีข้อมูล แต่ว่ารู้ว่าหายากเพราะว่าตั้งแต่พี่ไบร์ทหาตุ๊กตาบายมาวางไว้ที่ร้าน
<laughs>
PonyThshop นะ ไม่เคยได้มาเลยนะแต่ว่าเป็นรุ่นที่แบบเคยอยู่ในดวงใจว่าแบบว่าเฮ้ยอยากได้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อแต่ว่าวันนี้ก็เอามารีวิวขำๆให้น้องๆดูกันนะครับนี่คือฟินมากพี่โก
ครับ
ผมนิ่มมากอะ แล้วแบบไม่ต้องใช้สเปรย์ดูดิเนี่ยหวีไปเรื่อยๆตรงปลายเริ่มเป็นลอนแล้วเห็นไหม เนี่ยแล้วผมสีเนี้ยเวลาถ่ายรูปอะสวยมาก
ครับแล้วก็
อ่า
ผิวก็ไม่ได้ขาวมากเวลาถ่ายรูปก็ไม่ซีดเนาะ
ใช่ไม่ซีดไม่ซีดนะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่จริงๆแล้วอะยังมีบลายที่พี่ไบค์กำลังจะรีวิวอยู่ด้วยถูกไหมพี่โกที่แบบว่าสัญญากับน้องๆว่าจะรีวิวเป็นบลายรุ่นอะไรอ่าเอางี้ดีกว่าให้น้องๆพิมพ์บอกดูซิว่ายังจำกันได้ไหมถ้าเกิดว่าน้องๆพิมพ์ถูกเยอะๆนะพี่ไบค์จะรีบเอามารีวิวให้ดูกันเลยเป็นแบบว่าบลายที่พี่ไบค์ได้ตอนปีใหม่ที่ได้เป็นของขวัญปีใหม่นะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ดูคลิปพี่ไบค์แกะของขวัญปีใหม่ไปดูกันได้เลยอยู่ตัวคลิปปกคลิปอันแรกเลยใช่ไหมถ้าเกิดเข้าไปใน
ครับผม
channel
ใช่ครับ
อ่านะครับแล้วพิมพ์กันให้ถูกนะว่าเป็นบลายรุ่นอะไรเอ อจำกันได้หรือเปล่าเอ่ยนี่เอาเป็นว่าน้องๆคนไหนนะสนใจตุ๊กตาบลายนะครับไม่ว่าจะเป็น original หรือว่าเป็น reject นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Pony ที เอช Shop นะครับหรือสามารถสั่งสินค้าได้ผ่านทาง ไลน์ Official at Pony ที เอช Shop ส่วนใครที่สงสัยว่า บลาย Original กับ บลาย Reject ต่างกันยังไง พี่ไบค์เคยทำคลิปไว้แล้วนะลองไปหาดูกันได้ใน channel พี่ไบค์เลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปในวันนี้และชอบน้องอลิสตัวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของพี่ไบค์ด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาลงหลุมไปกับอลิสก่อนไปลงหลุมกระต่ายนะไม่ได้ลงหลุมอย่างอื่นไปแล้วนะครับบ๊ายบาย